ทีมงานตื่นเต้นอีกรอบหนึ่งเมื่อได้เห็นภาพบั้งไฟพญานาคที่มีคนถ่ายได้ในคืนขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 และยืนยันว่าภาพชุดนี้คือบั้งไฟพญานาคของจริง คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบภาพทั้งสองภาพนี้ดูนะครับ ความจริงกับความเชื่อบางครั้งมันก็แยกไม่ค่อยออกก็เชื่อในสิ่งที่เห็น แล้วก็เห็นในสิ่งที่เชื่อ หากความเชื่อของคุณไม่ไปทำความเดือดร้อนให้กับใคร ทีมงานตื่นเต้นอีกรอบหนึ่งเมื่อได้เห็นภาพบั้งไฟพญานาคที่มีคนถ่ายได้ในคืนขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 และยืนยันว่าภาพชุดนี้คือบั้งไฟพญานาคของจริง คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบภาพทั้งสองภาพนี้ดูนะครับ ความจริงกับความเชื่อบางครั้งมันก็แยกไม่ค่อยออกก็เชื่อในสิ่งที่เห็น แล้วก็เห็นในสิ่งที่เชื่อ หากความเชื่อของคุณไม่ไปทำความเดือดร้อนให้กับใคร